สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนำนะคะ เมื่อนี้นะคะ เกดก็มีตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะ แต่ว่าก่อนสิมาเอาตัวเลขนะคะ เกดพามาจอบเบิงผู้บ่าวสิดเบ็ด น้ำลงนะคะ น้ำลงกำลังพากันมาสิดเบ็ดนะคะ สิดเบ็ด เกดก็ได้ตัวเลขนะคะเดี๋ยวมาบอกกับตัวเลขกันเลยนะคะเนาะ จอบเบิงผู้บ่าวไปนำนะคะ ตัวเลขนะคะ ของอาจารย์ล่าว่านะคะ คนคนหนองคายนะคะ คนหนองคายนะคะ งวดก้อนนะคะกับเขานะคะ เขาหาศูนย์นะคะ จับได้ออกมาได้หาศูนย์นะคะ เลขอาจารย์เพิ่นให้มาสี่ตัวนะคะสี่ตัว ให้มาจับคู่เอานะคะไผมักตัวใดก็จับใส่นะคะเนาะ ส่วนมากอะเพิ่นให้มาสี่ สี่ตัวนี้ก็จับคู่ใส่กันเนาะคะก็ถูกนะคะท่านผู้ชม สำหรับไผนะคะที่เขามาแล้วนะคะ เกดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ นะคะน้ำกำลังลงหลายหลายค่ะท่านผู้ชม น้ำลงหลาย พูนะผู้บ่าวก็อยู่ไกลไกลนะคะ อยู่คนละฝั่งนะคะ อยู่คนละฝั่ง นะคะ แต่ละมือ มาเบิ่งแต่เขาเจ้าสิดเบ็ดนะคะเนาะ เดี๋ยวเกดนะคะ เดี๋ยวเกดจะเอาตัวเลขนะคะ เอาตัวเลขมาฝากนะคะ เอาตัวเลขมาให้เบิ่งนะคะ ว่าเลขของอาจารย์นะคะเพิ่นให้ตัวใดแน่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เกดก็มาฝากเป็นแค่แนวทางนะคะ เกดก็มาฝากเป็นแค่แนวทาง ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ มักตัวใด เราก็จับคู่ใส่เอาเนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขมาให้เสี่ยงนะคะ ลองเสี่ยงโชคเบิ่งนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ งวดที่สองนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งก็บ่พลาดจักเทื่อนะคะ เลขวิ่งของอาจารย์นะคะ เพิ่นให้มา สี่ตัวนะคะ ก็เป็นเลขวิ่งนะคะ แต่ว่าเรามาจับคู่ใส่เอามันละถูกนะคะ ถูก งวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะ อาจารย์เพิ่นก็ให้ ซ้ำเก่านะคะ เพิ่นให้ซ้ำเก่า ให้สี่คู่สี่ตัวคือเก่านะคะเนาะ นะคะ ผู้ ผู้บ่าวกำลังสิดเบ็ดนะคะท่านผู้ชม กำลังสิดเบ็ดอยู่ น้ำลงหลายนะคะ น้ำลงหลายท่านผู้ชม เอาบรรยากาศ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขนะคะเนาะ เกดก็เอาบรรยากาศมาฝากก่อนนะคะเนาะ ให้ชมกันก่อนนะคะ คลองน้ำหน่อยของเราของแม่น้ำอยุธยานะคะ นะคะ เบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะ งวดวันที่สิบหกสิงหาค่ะ อาจารย์นะคะ เพิ่นก็ให้มานะคะ เพิ่นให้มา มีศูนย์ มีเก้า มีห้า มีหกนะคะ ก็ออกห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม ออกห้าศูนย์ งวดนี้นะคะ เราก็มาลองเบิ่งนะคะ ลองเสี่ยงโชคเบิ่งนะคะ ว่างวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ หนึ่งกันยานี่ สิเข้าบ่นะคะ หนึ่งกันยานี่สิเข้าบ่ ค่ะ เราตามต่อนะคะ งวดหนึ่งกันยานะคะ เจ็ดก็ได้ตัวเลขนะคะ ได้ตัวเลขกับ อาจารย์มาแล้วนะคะ อาจารย์เพิ่นก็ให้นะคะ เพิ่นก็ให้สี่ โตคือเก่านะคะ สี่โตคือเก่า แต่ว่า เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้นะคะ เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ เลขนะคะ เลข เลขตัวเลขเพิ่นก็ให้มานะคะ นะคะ ตัวเลขให้มา ชัดบ่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้ตัวเลขมานะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยานะคะ สองห้าหกสี่ มีเก้านะคะ มีเก้า มีแปด มีสี่ มีห้านะคะ ก็ลองเบิ่งนะคะเนาะ ว่างวดนี้นะคะ สิได้สิออกตัวใดนะคะเนาะ เขาก็รอนะคะ เสี่ยงโชคเบิ่งนะคะ ผู้ใดมักตัวใดนะคะ ก็จับคู่ใส่เอานะคะเนาะ ไผมักตัวใดก็จับคู่ใส่เอานะคะ เพราะว่าเลขก็บ่หลายตัวนะคะท่านผู้ชม นะคะ เอามาฝากท่านผู้ชมเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทาง ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ งวดที่แล้วนะคะกับเขาหาศูนย์นะคะ มาศูนย์กับหานะคะ นะคะ งวดนี้นะคะ สิมาตัวใดนะคะเนาะ ก็ลองเบิ่งนะคะ จะได้ตัวใด ค่ะ นี่นะคะเอามาฝากนะคะเนาะ สำหรับไผนะคะ ที่เขามาแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขนะคะ ของอาจารย์ลาวาหนองคายนะคะ คนหนองคายนะคะ อาจารย์เพิ่นเป็นคนหนองคาย เนี่ยค่ะ ไหนมาแล้ว ก็งวดนี้ก็ล่องเบิงนะคะ งวดนี้ก็ล่องเบิง นี่นะคะ ชัดบ่คะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ ใครมักเลขติดตัวใดก็จับคู่แซวนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้เกดกับบ่มีหยังเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังหลายนะคะก็แค่เอาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เอาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชม ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอานะคะ มาจอบเบิงผู้บ่าวสิบเบ็ดนะคะ มื้อนี้ยังบ่มาอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ